โรจนพานิชอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ขึ้นกล่าวถึงความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงานการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชน สู่พลเมืองคุณภาพ
มินิฮาร์ดดิตลกเลยเนี่ย หนึ่งสองสาม
เชิญค่ะ
เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคงในชีวิต เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมไทย แล้วก็สังคมโลกด้วยนะคะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาเราพบว่ากรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี Group เนี่ยนะคะในหลายด้านด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร่วมมือในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในสถานรองรับ ให้ได้รับโอกาสทางสังคมเท่าเทียมกับเด็กและเยาวชนในสังคมไทย นอกจากนั้นนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนให้เด็กได้รับการเลี้ยงดูในครอบครัวทดแทน สนับสนุนการศึกษาและทักษะอาชีพ จนสามารถมีรายได้แล้วก็มีงานทำด้วยนะคะ เด็กและเยาวชนในสถานรองรับของเราที่ได้รับความร่วมมือและความอุปการะนะคะ จากเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยจึงมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขเช่นเดียวกับเด็กคนอื่นๆค่ะ
ในนามของบริษัท เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนค่ะหรือว่า ซี พี เอฟ นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านมากค่ะที่ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนสู่พลเมืองคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการ เด็กและเยาวชนนะคะแล้วก็ผู้บริหารและก็แขกมีเกียรติทุกท่านนะคะตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะทางกระทรวงเองนะคะพมนะคะแล้วก็เครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะก็ได้ร่วมกันพัฒนากลุ่มเป้าหมายของกระทรวงเยาวชนเด็กกลุ่มเปราะบางต่างๆรวมถึงประเทศชาตินะคะลำดับที่สองเรามองที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและลำดับสุดท้ายและเยาวชนนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เพื่อที่จะพัฒนาทักษะการเพื่อที่ว่าน้องๆรุ่นใหม่เหล่านี้ค่ะจะได้ไปต่อยอดนะคะให้เกิดเป็นรูปธรรมอันนี้พอทางพมเนี่ยมาคุยกันกับทางบริษัทนะคะเรามีความ
ในวาระโอกาสของสัปดาห์ ของวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งต้องขอท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีบอกว่าเราเปลี่ยน จากงานวัดที่เราให้คนมาสนุก กินไอศกรีม กินก๋วยเตี๋ยวผัด แจกตุ๊กตา มาเป็นสัปดาห์ที่ตั้งสติ แล้วก็ตั้งปณิธาน แล้วก็รีเซ็ตว่าเราจะทำยังไงให้เยาวชนเรานั้น อยู่ในโลกของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีคุณภาพ แล้วก็เพิ่มศักยภาพของ ประเทศไทยได้ เมื่อเช้านี้ประชุมคณะรัฐมนตรีใส่ชุดไทยนะครับ คณะรัฐมนตรีนั้นได้อนุมัติกรอบวงเงิน แสนสามหมื่นล้านบาท ในการพัฒนาทุนมนุษย์คือเยาวชนไทย ในระดับอุดมศึกษา เมื่อก่อนหน้านี้หลายสิบปี ประเทศไทยนั้นมีการลงทุน ด้านนวัตกรรมเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี วันนี้เราที่ หนึ่งจุดสี่ เงิน หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทนั้นจะสร้าง Ecosystem หรือสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสม กับการที่บ่มเพาะเยาวชน ให้สู่ความเป็นเลิศ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม ซี พี ซี พี เอฟ ซึ่งเป็นหนึ่ง ในผู้เล่นที่จะสร้างอนาคตของประเทศเช่นกัน
สำหรับภาพชุดที่สองภาพต่อไปท่านผู้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงให้วิดีโอกัน
พิธีท่านผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านปรบมือดังๆขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้บริหารทรัพยากรบุคคลเครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์
ภารกิจของสังคมนะครับคือพัฒนาคนรุ่นใหม่ ให้มีอนาคต ถ้าอนาคตเข้มแข็ง ประเทศไทยก็จะเข้มแข็งด้วยก็ต้องขอบคุณพันธมิตรเครือข่ายแล้วก็กลุ่มบริษัท ซี พี ซี พี เอฟ นะครับที่ร่วมกันทำงานกับกระทรวงพม.มาปีนี้เป็นปีที่ห้า แล้วเราก็จะได้เห็นความแตกต่างนะครับว่าการเตรียมความพร้อมเยาวชนไทยนะครับสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ทำในมิติของคุณภาพมิติของ โลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ เราได้ ทำในเรื่องของมิติความฉลาด สิบ มิตินะครับแล้วก็การพัฒนาทุนมนุษย์ในรูปแบบของหลักสูตรอื่นๆที่จะทำให้เด็กนั้นมีความพร้อม ในการรับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโลกของความเปราะบางของความไม่แน่นอน ก็เชื่อมั่นครับว่าถ้าเผื่อโครงการทำแบบนี้แล้วก็มีทั้งกลต.มีทั้งหุ้นส่วนอื่นๆที่มาร่วมเนี่ยก็จะสามารถทำให้ เยาวชนไทย มีอนาคตที่มีความพร้อม หลายๆมิติ สามร้อยหกสิบ องศานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้ ซี พี เอฟ กลุ่ม ซี พี กับกระทรวงพมนั้นได้หยิบยื่นโอกาสให้กับผู้ที่ไม่มีโอกาสมา วันนี้ก็ปีปีที่ห้านะครับ แล้วก็เราก็จะทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะพัฒนาไป สู่เชิงคุณภาพ แล้วเราก็จะทำงานกับกระทรวงอุดมศึกษาครับกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็เครือข่ายสมาคมอื่นๆ ที่ต้องการเห็นว่าประเทศไทยนั้นสามารถมีความยิ่งใหญ่ได้ด้วยความเข้มแข็งของอนาคตของเยาวชนไทยครับ